สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องบาคารวยกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเดินเงินที่จะมาช่วยจำกัดความเสี่ยง และทำให้การเล่นของเราเป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้เราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ การเดินเงินนี้มีชื่อเรียกว่าการเดินเงินแบบลาบูแชร์นะครับ หลักการก็ง่ายๆ ตั้งจำนวนเงินต่อหน่วย และชุดตัวเลขที่เป็นเป้าหมายในการทำกำไรของเราไว้ คลิปนี้ผมจะตั้งไว้ที่หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท และชุดตัวเลขคือ สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด รวมเท่ากับ สี่สิบ หน่วยนะครับ คูณกับ หนึ่งร้อย บาท จะได้เป็น สี่พัน บาท ซึ่งก็คือกำไรที่ผมตั้งเป้าไว้ในการเดินเงินครั้งนี้ ซึ่งการลงเงินในแต่ละครั้งจะใช้เลขหน้าบวกท้ายในการลง เพราะฉะนั้นไม้นี้ผมใช้ตัวเลข สองบวกแปด จะเท่ากับ สิบ หน่วย หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับว่าผมต้องลงเงินไปทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม้นี้ กฎก็คือถ้าชนะจะลบเลขที่ใช้แทงออกจากชุดตัวเลขไป ก็คือลบสองกับแปดออกนะครับ ก็จะเหลือ สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แต่ถ้าแทงผิดก็จะเพิ่มผลรวมตัวเลขไปต่อท้ายสุดแทน ก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด สิบ นะครับ โอเค ไม้นี้ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลบสองกับแปดออกนะ ก็จะเหลือ สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด นะครับ ซึ่งการเดินเงินแบบนี้เพื่อนๆสามารถตั้งตัวเลขชุดตัวเลขได้เองนะครับ ตั้งได้เองเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆจะตั้งเป็น สี่สิบ หน่วย ห้าสิบ หน่วย หนึ่งร้อย หน่วย หน่วยละกี่บาท แล้วก็ชุดตัวเลขเป็นยังไง เพื่อนๆสามารถเลือกได้เอง ตามทุน ตามความเสี่ยงของตัวเองนะครับ ไม้นี้ผมจะใช้ตัวเลข สาม กับ เจ็ด นะครับ รวมกันเป็น สิบ หน่วย แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาท ผมลงไปที่น้ำเงินนะครับ ไม้นี้ โอเค เป็นหน้า แปด นะครับ โอเค ป๊อก แปด นะครับ ไม้นี้
Yeah, boy.
ตอนนี้เราก็บวกมา สองพัน บาทแล้วนะครับ ชุดตัวเลขก็จะเหลือแค่ สี่ ห้า ห้า หก แค่ สี่ ตัวนะครับ เหลือแค่ สี่ ตัวเท่านั้นไม้นี้นะครับ เขาไพ่หลักให้ สอง ตัด ดูที่ B Arc สาม เกลอก็ให้เป็นแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เขาไพ่โปร่งเป็นมังกร เขาไพ่ทึบก็จะเป็น สอง หนึ่ง สอง แล้วก็เขาไพ่ไม้ขีดก็เป็นมังกรนะครับ ผมจะลงไปที่แดง หนึ่งพัน บาท ด้วยชุดตัวเลขที่ใช้ก็คือ สี่ กับ หก นะครับ สี่ กับ หก ถ้าถูกไม้นี้ก็จะเหลือแค่ไม้สุดท้าย ก็คือตัวเลข ห้า กับ ห้า นะครับ ตรงนี้เป็น หนึ่ง แต้ม ฝั่งนู้น ห้า แต้ม โอเค เรียบร้อย โดนนะครับ เพราะฉะนั้นชุดตัวเลข สี่บวกหกเป็นสิบ ก็จะนำมาต่อท้าย ตอนนี้ก็จะเป็น สี่ ห้า ห้า หก สิบ นะครับ ตัวเลขมีห้าตัวนะครับตอนนี้ ไม้นี้เราจะใช้ชุดตัวเลขก็คือ สี่ กับ สิบ นะครับ ก็คือบวกกันเป็น สิบสี่ เพราะฉะนั้นผมต้องลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย ผมจะลงไปที่แดงนะครับ เพราะว่าเขาไพ่เป็น สาม ตัดแบบเน้นๆเลยนะ บวกกับโรดแมปก็ให้เป็นแดงนะครับ สามเกลอทึบ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ผมคิดว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ โอเค ไม้นี้ ไม้นี้ หน้าเป็นเอท หนึ่งแต้ม ฝั่งนู้นสาม เราหกแต้มนะครับ เราหกแต้ม ฝั่งนู้นจั่วหนึ่ง เหลือหนึ่งแต้ม โอเค เหลือหนึ่งแต้มเราชนะนะครับ ตอนนี้เราบวกมาทั้งหมดสามไม้ สามไม้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดตัวเลขสี่กับสิบออก เราจะเหลือแค่ ห้า ห้า หก เหลือแค่สามตัวนะครับ ห้า ห้า หก เพราะฉะนั้นไม้นี้เราจะใช้เลขห้ากับหก ตัวหน้ากับตัวหลัง บวกกันเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เราจะใช้ตัวเลขนี้มาแทง ไม้นี้ผมดูไปที่ B Arc นะครับ มาดีนะ โปร่งให้เป็นปิงปอง เขาไพ่ทึบให้เป็นสามตัด บวกกับสีมากก็ให้แดงนะครับ ผมจะไปที่แดงแล้วกัน ไม้นี้ โอเค มาดูกันนะครับ หน้าเจ็ด หน้าเจ็ดนะครับ โอ้ โดนป๊อกเก้า เรียบร้อย ตัวเลขก็จะบวกมา ห้าบวกหก เป็น สิบเอ็ด เอามาต่อท้ายนะครับ เอาตัวเลข สิบเอ็ด มาต่อท้าย เพราะฉะนั้นก็จะเหลือตัวเลข ห้า ห้า หก สิบเอ็ด นะครับ เหลือตัวเลขสี่ตัว ห้า ห้า หก สิบเอ็ด นะครับ ไม้นี้ผมดูเขาไพ่หลักยังไม่มีปิงปองนะครับ เขาไพ่หลักยังไม่มีปิงปอง บวกกับมังกรทึบกำลังมานะครับ ขึ้นเป็นสี่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะลงไปที่น้ำเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท จากตัวเลขที่ใช้ก็คือ ห้า บวกกับ สิบเอ็ด นะครับ ห้า บวกกับ สิบเอ็ด เป็น สิบหก อ่า ไม้นี้ หน้า สิบ โดนแน่ๆ ป๊อกเก้านะครับ ป๊อกเก้า ยังรอดอยู่ ป๊อกเก้านะครับ ตอนนี้ชุดตัวเลขของเราเหลือแค่ ห้า กับ หก นะครับ ห้า กับ หก สองตัวเท่านั้น แปลว่าถ้าไม้ต่อไปเราแทงถูก การเดินเงินของเราก็จะจบนะครับ เราก็จะทำกำไรถึงเป้าก็คือ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาท ไม้นี้นะครับ สีมากให้น้ำเงิน บวกกับมังกรทึบกำลังไหลนะครับ ไหลเป็น ห้า ครั้งกำลังจะเป็น หก เพราะฉะนั้นผมจะลงไปที่น้ำเงิน ด้วยจำนวนเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ใช้ชุดตัวเลขก็คือ ห้า กับ หก บวกกันเป็น สิบเอ็ด นะครับ ไม้นี้ถ้าถูกก็จะจบเป็นไม้สุดท้ายนะครับ เป็นไม้สุดท้ายแล้ว โอเค เปิดออกมาเป็น โดนป๊อกข้าวอีกแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราเดินเงินมาดีนะ เรายังเดินเงินมาดีอยู่ อ่า ชุดตัวเลขตอนนี้ก็จะกลายเป็น ห้า หก สิบเอ็ด เหลือสามตัวนะครับ ห้า หก สิบเอ็ด โอเค ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปเราจะใช้ชุดตัวเลขก็คือ ห้า กับ สิบเอ็ด เป็น สิบหก นะครับ ก็คือแทง หนึ่งพันหกร้อย บาท ตรงนี้โรดแมปให้แดงนะครับ บวกกับเขาไพ่โปร่งให้เป็น สี่ ตัด ผมคิดว่าชัวร์ ชัวร์นะครับ ไม้นี้น่าจะออกเป็นแดงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่ผมคิดไว้นะ โอเค ถ้าแทงไม้นี้ถูกก็จะเหลือตัวเลขแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ หก มันเหลือตัวเลขตัวเดียวผมว่าผมพอดีกว่า ถ้าถูกไม้นี้นะ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าก็เกือบถึงเป้านะ อีกนิดเดียว สำหรับเพื่อนๆที่ยังดูเขาไพ่ไม่เป็น กลุ่มผมมีนำเล่นทุกวันนะครับ วันละห้ารอบ บวกกับสอนเทคนิคการดูเขาไพ่ รวมไปถึงการแชร์ความรู้ การเลือกห้อง ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
จุดแล้วก็วนนายแค่อดแล้วก็ทนห้ามหยุดนะทุกคนนี่ยังไม่หมดเราก็วนเมากันทุกคนในเราก็เมากันทุกคนคนอื่นๆเขาก็งงทำไมพวกเราแม่งเดินไม่ตรงวะ <laughs> เจสัส